สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มาเจอกับเปรี้ยวอีกแล้วเด้อค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวอีกแล้วเด้อค่ะ เปรี้ยวที่สวีเดน พี่น้องจ๋าเมื่อวานที่เปรี้ยวลงวิดีโออัน ไปเกี่ยวกับเฮ็ดสวนผักแม่นบ่จ้ะ พอไปเฮ็ดสวนผักเสร็จเมื่อวานเปรี้ยวปลูกอัน เอ่อ เปรี้ยวเปรี้ยวปลูกพวกอัน ต้นหอมผักชีแล้วก็พวกอัน ผักกระจ้อนอ๋อเปรี้ยวปลูกไปมื้อนี้พี่น้องจ๋าเปรี้ยวตื่นเช้ามาก อันจังใดจังหิมะลงหน่อยหนึ่งหม่องสวนผักเปรี้ยว นั่นล่ะจ้ะดีนะที่ว่าเปรี้ยวปลูกแค่ผักที่แบบว่าทนกับความหนาวเนี่ยค่ะ อากาศในสวีเดนมันเปลี่ยนแปลงบ่อย อ่ามันเปลี่ยนแปลงบ่อยก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าพืชผักสวนครัวที่เราปลูกมันบ่ได้สวยงาม อ่าดังที่เราต้องการนะคะ ในสวนของเปรี้ยวเปรี้ยวก็เลยปลูกแค่อ่าพวกผักสลัดพวกอิหยังเสียจ้ะเพื่อที่สิให้มีผักเบิ่งเลยพอได้รดน้ำเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะมื้อนี้เปรี้ยวสิมาเว้าอีหยังบักติคะ ก่อน ที่จะมาฟังเรื่องราวที่เปรี้ยวจะเล่า อย่าลืมนะจ๊ะผู้ใดก็ตามให้กดไลค์กดติดตาม เข้าใจบ่เข้าใจสิบ่เห็น เข้าใจบ่คะนั่นล่ะค่ะ อย่าฟ้าวกดตั้งแต่ที่แรกเปรี้ยวสิมาแนะนำให้ฟัง เบิ่งไปก่อนแล้วจังกด มันจังอยู่แล้วก็ผู้ใดที่มีอั่นเว้าว่าน แล้วจังกลับมาอั่นกด ติดตามให้หรือหยังบ่ต้องเฮ็ดค่ะ สมัยใหม่แล้ว เจ้าเบิ่งไปเลยคลิปใดที่มันสั้นๆของเขาน่ะคลิปไปเลยหนึ่งอันสี่สิบห้าที่หรือห้าสิบก็ได้ เบิ่งให้มันจบอย่าไปเบิ่งเครื่องเดียว ตัวเขาบ่ได้ดอกจ้า เขาไปเขาเบิ่งหลังบ้านเขาก็รู้แล้ว ถ้าผู้ใดขึ้นใจวายน่ะคือเบิ่งหมด แล้วการตอบคอมเมนต์หรือการส่องให้เพื่อนๆเด้อเพื่อจะบอกเพื่อจะแนะนำ ว่าเปรี้ยวเฮ็ดจังใด สำหรับเปรี้ยวเปรี้ยวสิเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเลย ถ้าผู้ใดขึ้นใจวายแดงก่อนเปรี้ยวจะให้สิทธิพิเศษเปรี้ยวสิเข้าไปเบิ่งของคนนั้นจบเลยจ้ะ ลางคนมาเบิ่งให้เปรี้ยวแค่อัน อันซ่องที่ว่าคลิปสั้นของเปรี้ยวนะ เปรี้ยวไปตอบแทนเลยจ้ะยาวไปเลยจ้ะคือความซื่อสัตย์ พี่น้องจ้าการเข้ามาในช่องเฮ็ดช่องเฮ็ดอีหยังแบบนี้ เขาอาศัยความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็คุณไม่ต้องไปเขียนหรอกค่ะว่า จบอัน จบอีหยังอ่ะเขารู้ <laughs> แต่ถ้าผู้ใดบ่รู้หรือบ่ค่อยสังเกตหลังบ้านนะเปรี้ยวจังสิบอกเปรี้ยวเองไปก็บอกแล้วกันนี่แหละค่ะเป็นเทคนิคแล้วกะเวลาที่ เขาเริ่มเป็นน้องใหม่แม่นบ่เปรี้ยวจะแนะนำก่อนที่เปรี้ยวจะบอกอีหยังเด้อจ้ะเด้ออะไรวิดีโอของเปรี้ยวเปรี้ยวจะแนะแนะนำนิดนึงว่า อ่าเปรี้ยวจะออกมาเว้าบางครั้งอะค่ะมันแล้วแต่อารมณ์อาทิตย์นึงเขาไปใส่มาใส่แน่เปรี้ยวก็จะมีเที่ยวแน่อยู่ในสวนผักแน่ก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆแน่ก็จะมี เอฟ ซี หลายคนเข้ามาเขียนหรือว่ามาเข้ามาในเฟซส่วนตัวของเปรี้ยวแล้วจะบอกว่าน้องเปรี้ยวเว้าอีหยังนะเว้าให้มันปะติดปะต่อแน่เอออันนี้ถูกต้องขอบคุณมากค่ะเป็นประโยชน์สำหรับเปรี้ยวมากนี่แหละค่ะ การที่เขารับฟังคอมเมนต์ของคนเขาก็จะได้ความรู้เพิ่มเห็นบ่คะ นั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีอีกว่าน้องเปรี้ยวเวลาเฮ็ดช่องน่ะ อันสวยๆจักอันอันแน่น้องเปรี้ยวก็ทำสวยให้นะคะขอบคุณมากค่ะคือน้องเปรี้ยวฟัง เอฟ ซี นะคะแต่น้องเปรี้ยวใส่เวลานิดนึง แล้วก็มีอีก เอฟ ซี ถามว่า คอนเทนต์ของคุณน่ะอยู่ตรงไหน อืมมันก็ถูกนะคะคอนเทนต์ของเราอยู่ตรงไหน แล้วเราต้องหาคอนเทนต์ของตัวเองว่าเขาชอบอีหยังแล้วเขาเฮ็ดอีหยังแล้วเขาจะมีความสุขเอาเป็นว่าช่องของน้องเปรี้ยวเด้อจ้ะเด้อตอนนี้น้องเปรี้ยวก็กำลังหาคอนเทนต์ของตัวเองอยู่แต่แต่ที่แน่ๆเลยจากที่ลงไปหลายๆอย่างน้องเปรี้ยวก็มาแนมเห็นว่าคนชอบเบิ่งอาหารของน้องเปรี้ยวโดยเฉพาะคลิปสั้นนะคะเด้อแล้วก็ อันที่เวลาน้องเปรี้ยวเว้าเกี่ยวกับความรู้โดยเฉพาะเป็นการซื้อบ้านเกี่ยวกับอีหยังพวกเนี่ยในต่างแดนนั่นแหละค่ะจะได้ความรู้ตรงนั้นแล้วก็มีอาชีพของน้องเปรี้ยวที่คนสนใจนี่แหละค่ะมันเลยเฮ็ดให้น้องเปรี้ยวรู้ว่าน้องเปรี้ยวจริงๆแล้วถนัดด้านใดแต่นะคะ อ่าความเป็นไปได้ค่ะว่าเราสมควรจะทำอีหยังถ่ายทอดอีหยังออกมาให้ทุกคนได้รู้ด้วยจ้ะอันนี้ก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วก็ อ่าเปรี้ยวก็จะบอกให้เพื่อนๆทราบด้วยค่ะว่า สำหรับคนใหม่เด้อบ่แม่นคนเก่าคนเก่าเขารู้แล้วคนใหม่ที่เข้ามานั่นน่ะแรกๆน่ะ คิดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ้ะเฮาเฮายังมีคนหน่อยอยู่ การที่เฮาจะมีเพื่อนเป็นกลุ่มอะค่ะกลุ่ม เขาอาศัยความซื่อสัตย์เฮาเฮาไปมัดผูกมิตรกันไว้โลดแล้วกับไปน่ะไปให้เขาสุดซอยสุดซอยเขาเห็นเขาเข้าไปเบิ่งหลังบ้านเขาจะรู้เลยว่าคนนี้เบิ่งให้เขาส่ำใดส่ำใดแล้วเปียวจะมีรุ่นพี่อะค่ะที่ตั้งแต่เปียวก่อตั้งขึ้นมาเลยจะมีเพื่อนๆกลุ่มๆพี่ๆที่เขาเบิ่งให้เปียวสุดซอยแล้วเปียวก็จะเห็นว่าเป็นไผแล้วเปียวก็จะ ก็จะจะเสมอต้นเสมอปลายให้กันเขาก็จะเขาจะมีเราต้องมีกลุ่มด้วยค่ะเขาเขามาเฮ็ดเขามาเฮ็ดตรงนี้เขาจะต้องมีกลุ่มที่แน่นแฟ้นที่เบิ่งให้เขาตลอดเวลาดูแลของเขาตลอดเวลาดูแลดูแลรดน้ำพรวนดินสนับสนุนกันอยู่เบื้องหลังเขาต้องมีกลุ่มแบบนี้ไว้จ้ะพี่น้องแล้วเขาก็ ไปผูกมิตร เพิ่มเติมไปรู้จักคนใหม่เพิ่มเติมเข้าไป คือไปหาหาสมาชิกเพิ่มอะค่ะแล้วเขาก็อย่าลืมกลุ่มที่เขาช่วยเหลือเขามันจะทำให้เขาแบบว่าการการทำช่องได้ยั่งยืนจำไว้เด้อค่ะนี่คือความรู้เปียวก็จะมาแนะนำความรู้ให้ซ้ำนี้บ่มันบ่สามารถเว้าได้หลายเพราะว่ามันก็อาจจะมี อ่า การผิดพลาดได้การทำวิดีโอยาวจนเกินไปมันก็โหลดซ่าเปียวก็เลยขอจบไปซ้ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเปียวเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวน้องเปียวจะมาทำคลิปต่อไปค่ะว่าน้องเปียวจะเว้าถึงอีหยัง ฝากกดติดตามไว้เด้อจ้าแล้วเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย